สมการรอคอยนะคะกับหุ้นเงินติดล้อหุ้น IPO น้องใหม่แต่ต้องบอกว่าวักนี้ให้กับบรรดาผู้ถือหุ้น IPO เท่านั้นแต่ถ้าใครกระโดดเข้าไปซื้อตอน ATO โอ้โหมีหลายศัพท์เลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะติดดอยมีการขายทิ้งหรือแม้แต่หุ้นเงินติดล้อแจกเงินเรียกได้ว่าเป็นศัพท์ที่นักลงทุนวันนี้พูดในโซเชียลมีเดียกันเยอะมากนะคะนั่นก็เพราะว่าราคาหุ้น IPO ของเงินติดล้อ 36.50 บาท เปิดกระโดดไปเลยทันทีนะคะบวกไปถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวค่ะล่าสุดนี่คือไปอยู่ที่ประมาณ 48-49 บาทนะคะอาจจะเห็นการย่อตัวลงมาจะเห็นได้ว่าตอน ATO โอ้โหอะไรมันจะแรงขนาดนี้ฝั่งบิดนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะคะมาราคานี่เยอะมากทั้งที่ความเป็นจริงนี้เปิดมาอยู่ที่ประมาณ 53 บาทแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดทันทีที่ 55 บาทหลังจากนั้นนะคะภายในระยะเวลา 20 นาทีก็มีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องสะท้อนว่ามีการขายออกมาทันทีเลยนะคะมูลค่าการซื้อขายของเงินติดล้อค่ะขึ้นมาถึงประมาณ 12,000 กว่าล้านบาทซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่าโดยรวมของตลาดหุ้นในช่วงนั้นนะคะที่มีการซื้อขายคือ 30% ของมูลค่าการซื้อขายในตลาดนั่นหมายความว่าทั้งตลาดนี่คือกว่า 30% มาอยู่ที่เงินติดล้อค่ะความแรงของช่วงแรกจนทำให้มีคนฮือฮาและตอนนี้ราคาร่วงลงไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังบวกได้อยู่นะคะประมาณ 12% ตรงนี้แหละค่ะคือเราต้องไปดูว่าจุดแข็งของเงินติดล้อมีอะไรและความน่ากังวลใจจากราคาหุ้นในวันนี้มันจะมีคนเข้าไปเล่นรอบเล่นตามช่องอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวมาคุยกับท่านนี้กันดีกว่านะคะคุณเอกพิทยานะคะพี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับนินา วันนี้เงินติดล้อเข้าตลาดครับนินาครับ
ค่ะ ดีใจกับคนถือ IPO แต่เสียใจกับคนที่เข้า ATO นะพี่เอกมันคือคนละสองอารมณ์เลยนะคะสำหรับ
ใช่
IPO วันนี้นะ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยการเปิดแรงเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะ
ค่ะ
ถ้าดูการจัดสรรแล้วเนี่ยนักทุนรายย่อยได้ไม่เยอะนะครับคนที่ได้คือนักทุนสถาบันเพราะฉะนั้นการที่จะต้องการให้ราคาเพื่อทำให้ราคา
ค่ะ
IPO กำไรเยอะๆเนี่ยก็คือการที่ดันราคาเปิดให้มันสูงออกไปนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบให้ดีนะครับผมอยากให้ดูตัวเลขเมื่อกำไรเกินกว่าราคา
อืมค่ะ
IPO 50% ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นจุดที่น่าระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราเปรียบเทียบกับหุ้นที่มีอยู่แล้วที่เป็นหุ้นลักษณะเดียวกันแล้วก็มีไซส์ที่ใหญ่กว่าและเป็นต้นฉบับด้วยนะครับปรากฏว่าราคาเมื่อเทียบอัตราส่วนทางการเงินแพงเกินไปครับเมื่อเกิน 50 บาท
อืม ค่ะ
แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิน50 บาทใครที่เล่นเนี่ยต้องเร็วมากครับแต่ว่าถ้าพูดถึงถ้าจะคิดจะเก็งกำไรผมว่าเกิน50
อืมค่ะ
บาทเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผลในการเก็งกำไรแล้วครับ
ไหนๆก็มีเปรียบเทียบนี่นะเอามาเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะเพราะว่ามีคนพูดเหมือนกันว่าเงินติดล้อเข้ามาในครั้งนี้จุดแข็งคืออะไรทำไมถึงจะมองได้ว่าเอ๊ะราคาจะกลับไปที่ราคาพีคของเขาที่
ครับ
55 บาทหรือเปล่านี่คือราคาสูงสุดของวันนี้นะคะถ้าดูนะคะเงินติดล้อที่เข้ามาเนี่ยมูลค่าระดมทุนคือ
ใช่ครับ
30,000 กว่าล้านบาทแน่นอนว่าเขาคาดหวังการเติบโตคือจากผู้บริหารเองนะคะพี่เอกรายได้เติบโต
ครับ
15-20% ต่อปีสาขาขยายอีก500 สาขาจากสิ้นปี 63 มี 1,076 สาขาสินเชื่อจะขยายผ่านระบบออนไลน์ธุรกิจนายหน้าประกันจะเติบโต 40% อันนี้จะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ผลักดันตัวกำไรเพิ่มมากขึ้นให้เขาถ้าดูนะคะธุรกิจสินเชื่อทะเบียนรถยนต์คิดเป็น 83% ของสินเชื่อทั้งหมดคือแน่นอนว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่อันดับต้นๆแต่
ครับ
MTC มี Market Share อยู่ที่ 33% เขามีอยู่ที่ 16% สวัสดิ์รองลงมานะคะมีอยู่ประมาณ
อืม
15.1% นั่นหมายความว่าโอกาสของเงินติดล้อจะขึ้นไปถึง MTC จะมีไหมหรือว่าสวัสดิ์จะแซงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอกการแข่งขันในกลุ่มนี้ค่ะ
ครับ ครับคือประเด็นมีอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับต้องบอกว่าติดล้อเนี่ยได้เปรียบตรงที่ว่ามีฐานทุนที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีการ
ค่ะ
listed ในตลาดแต่ถ้าเปรียบเทียบความใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น MTC นะครับศรีสวัสดิ์หรือเปรียบเทียบกับความดั้งเดิมจริงๆนะครับต้องยอมรับว่าสู้อีก2แบรนด์ไม่ได้นะครับพอสู้อีก2แบรนด์ไม่ได้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบอัตราส่วนทางการเงินนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ลองไปดูเลยครับทุกโบรกเกอร์ที่ทำบทวิเคราะห์ติดล้อออกมาเนี่ยให้อัตราส่วนการเติบโตเยาะไปข้างหน้าอีก3ปีปีละประมาณ
อืมค่ะ
18-20% ทุกโบรกนะฮะ
ค่ะ
นะครับอัตราส่วนทางการเงินเมื่อเทียบกลับมาเมื่อราคา IPO เกิน50 บาทก็ถือว่าแพงครับ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าแพงครับเพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่ากระแสวันแรกเนี่ยบางเรื่องมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ valuation มันเป็นเรื่องของ demand supply เพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าอนาคตติดล้อดีไหมดีครับ
ค่ะ
ระยะสั้นอาจจะมีขลุกขลักเรื่องของนโยบายภาครัฐนิดนึงจับตาดูให้ดีในช่วง2อาทิตย์นี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องนี้นะครับแต่อนาคตดีแน่แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการซื้อในราคา50
ค่ะ ค่ะ
บาทขึ้นไปก็แพงครับ
อาจจะขอต่อรองนะคะสำหรับเงินติดล้อในช่วงนี้นะคะ
ใช่